มาร์คมาแน่เคาท์ดาวน์ไอคอนสยาม มาแน่มาร์ค GOT7 ชวนอากาเซ่ไทย ปักหมุดเคาท์ดาวน์ไอคอนสยาม เหล่าอากาเซ่ไทยรอกรี๊ดได้เลย marktuan หรือมาร์ค GOT7 ร่วมงานที่ไอคอนสยาม 31 ธันวาคมนี้ ไม่ปล่อยให้เหล่าอากาเซ่ไทยต้องคิดถึงนาน เพราะ marktuan หรือมาร์ค GOT7 กำลังจะกลับมาหาทุกคนอีกแล้ว ปีนี้พิเศษสุดๆ เพราะอากาเซ่จะได้เจอมาร์คในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเอง ซึ่งทางเพจ marktuan ได้ออกมาแจ้งข่าวดีนี้แบบสดๆ ร้อนๆ ว่า marktuan มีตารางเดินทางมาร่วมงานที่ไอคอนสยาม วันที่ 31 ธันวาคมนี้ โดยหนุ่มมาร์คได้โพสต์ทวิตเตอร์ชวนทุกคนมาจอยด้วยกัน See you there ทำเอาเหล่าอากาเซ่ไทยกรี๊ดกันสนั่นโซเชียล ปักหมุดนับวันรอแล้ว ในขณะที่ทางเพจไอคอนสยาม ก็ได้รีโพสต์เพจ marktuan พร้อมแคปชั่นว่า แท็กไอคอนสยาม X marktuan แท็ก Amazing Thailand with marktuan แท็กไอคอนสยาม เป็นการตอกย้ำว่ามาร์คมาแน่ และจะมีงานแถลงข่าวเร็วๆนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางไอคอนสยามได้ประกาศจัดงาน Amazing Thailand Countdown 2023 งานฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่จะเป็นแลนด์มาร์คเคาท์ดาวน์สุดยิ่งใหญ่ของประเทศไทย จัดขึ้นท่ามกลางทัศนียภาพริมแม่น้ำที่งดงามที่สุด ที่ผ่านมาได้ถ่ายทอดสู่สายตาชาวโลก ผ่านโซเชียลมีเดีย และสำนักข่าวระดับโลก อาทิ CNN BBC AP Reuters ABC และอีกมากมายค่ะ ทั่วโลกต่างชื่นชมความงดงาม ของค่ำคืนแห่งการก้าวสู่ปีใหม่ บนโค้งน้ำเจ้าพระยา สายน้ำแห่งหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คระดับประเทศ ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลกให้กับประเทศไทย ทั้งนี้สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติม ได้ที่ทาง Facebook ไอคอนสยามนะคะ